สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของเรานะครับ รายการบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel นะครับ ช่องทางนี้คือสิ่งที่เราจะได้พบเจอกัน แล้วก็จะมีข้อมูลข่าวสารเนื้อหาดีๆ ซึ่งนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้นะครับ ดำเนินรายการโดยผมครับ รองศาสตราจารย์ดรณัฐนันท์ ศิริเจริญนะฮะ หรือดรโดนะครับ ก็เป็นสิ่งที่พี่พิเชษฐ์พิชัยรัตน์เรียกผมนะฮะผมก็เลยรู้สึกว่าได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่นะครับ ก็ขออนุญาตนำมาใช้นะครับ ก็ชื่อเล่นชื่อโด่งนั่นเองครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆ ของคนที่ประสบความสำเร็จและผมก็เชื่อว่าจะใช้เป็นตัวอย่าง ในการที่เราทุกคนนำเอาไปประยุกต์ใช้ได้ เพราะว่ามันเป็นความสำเร็จแล้วก็มีความล้มเหลวด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราจะนำเสนอแต่เพียงความสำเร็จเท่านั้นนะครับผมว่าความล้มเหลวก็เป็นส่วนหนึ่ง ของสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้กันนะครับ ผมให้เห็นภาพนี้เพื่อ จะได้ทราบว่า นะครับการที่คนเราจะประสบความสำเร็จนั้นเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะครับ ต้องเป็นสิ่งที่แลกมาด้วย หยาดเหงื่อและ แรงกายแรงใจ พร้อมทั้งมีทีมสนับสนุนที่ดี นะครับผมกำลังจะพูดถึงเจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์ครับ นี่คือเจ้าสัวที่ คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วก็ให้ให้การยอมรับด้วยนะครับว่าท่านนั้นเป็นคนที่ เรียกว่าได้รับความเคารพรักนับถือนะ จากนักธุรกิจด้วยกัน แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยนะหรือว่าต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับ ท่านก็จะได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ เป็นผู้ ที่ ทันสมัยอยู่เสมอ แล้วบางครั้งก็คิดนำสมัยไปด้วยนะฮะ เรื่องนี้ผมก็เลยคิดว่าอืม เป็นเรื่องดีนะที่เราจะได้เรียนรู้สิ่งที่เจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์ท่านได้ทำมา เป็นอย่างไรบ้างล่ะครับในเรื่องราวตรงนี้นั้นเนี่ย ผมคิดว่า ใครหลายๆคนนะครับ อาจจะ เอ่อเคยเคยอยากจะเป็นอย่างท่านบ้าง เราไม่ได้คิดไกลเกินไปเนาะ ทุกคนก็สามารถจะเป็นได้หมายถึงประสบความสำเร็จนะฮะแต่จะได้จำนวนเงินมากมายเท่าขนาดท่านเจ้าสัวหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ถามว่าสามารถจะทำถึงได้ไหมก็มีโอกาสนะทุกคนมีโอกาสเหมือนกันหมดนะครับ แต่ตอนนี้ถ้ายังไม่มีเราก็เรียนรู้เดินตามรอยท่านสิว่าเจ้าสัว ซี พี นะฮะ ไม่ใช่ว่าคำเรียกขานนี้จะได้มาง่ายๆนะครับท่านมีกลยุทธ์และกลวิธีในการทำงานอย่างไรนะครับ ถ้าจะเรียกว่าเจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์ซึ่งเป็นประธานอาวุโสของเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี จำกันง่ายๆเนี่ยนะครับต้องถือว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างของผู้นำธุรกิจไทยที่ประสบความสำเร็จในระดับชาติและระดับนานาอารยชาติ ระดับโลกนั่นเองนะครับด้วยวิสัยทัศน์นะด้วยความคิดที่ยาวไกลและการบริหารจัดการเชิงกลยุทธ์ที่น่าศึกษาผมจึงนำเอา case study ของเจ้าสัวธนินท์นะครับมาบันทึกเอาไว้ไม่ให้ลืมตรงนี้ครับ ผมจะสรุปกลยุทธ์หลักแล้วก็กลวิธีนะที่เจ้าสัวธนินท์นะครับ ได้ทำเอาไว้ ก็อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้นะครับว่ามันเป็นอย่างไรครับกลยุทธ์หลักเลยนะครับ ของเจ้าสัวธนินท์นะครับเจ้าสัว ซี พี ก็คือ think big ครับคิดการใหญ่ระดับโลก นะเพราะว่าเจ้าสัวธนินท์นั้นเชื่อว่าการคิดใหญ่ก็จะดึงศักยภาพที่แท้จริงออกมา ไม่ว่าจะเป็นการขยายธุรกิจ ซี พี จากประเทศไทยไปสู่ประเทศจีน เวียดนาม รัสเซีย แล้วก็อีกหลายหลายประเทศทีเดียว ท่านมองธุรกิจเนี่ยเป็นระบบนิเวศ Ecosystem นะฮะของธุรกิจนะฮะ การค้าการขายจริงๆแล้ว โอ้โห ซี พี นี่มีธุรกิจเรียกว่าหลากหลายมากนะครับ แทบจะครอบคลุมไปทุกศาสตร์เลยสาขานะฮะ เป็นระบบนิเวศที่เชื่อมโยงกันทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำครับ นั่นคือ Think Big นะครับ ประเด็นที่สองของกลยุทธ์หลักของเจ้าสัว ซี พี ก็คือ First Mover Advantage นะเป็นยังไงครับ First Mover Advantage นะครับ เป็นผู้นำก่อนใครขับเคลื่อนก่อนใครเลยนะล่วงหน้าไปเลย อืม เพราะว่าเจ้าสัวนั้นเชื่อในการเข้าไปก่อน ตลาดใหม่ๆ ไม่ว่าจะมีความเสี่ยงสูงนะครับ แต่ว่าเจ้าสัวคิดว่าถ้าทำได้ก็จะครอบครองตลาดได้ก่อน เช่นอะไรครับ การเข้าไปลงทุนในจีนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อืม ยุคที่จีนเพิ่งเริ่มเปิดประเทศ แม้มีความเสี่ยงสูง เห็นไหมครับ แต่ท่านก็เป็น full fa first mover นะเป็น first ที่หนึ่งเลย mover นะ เป็นการที่จะเคลื่อนเข้าไป นะฮะเข้าไปก่อนเลย เป็นผู้นำก่อนใครเลยนะฮะ และกลยุทธ์หลักข้อที่สามก็คือ vertical integration นะฮะ เป็นการบูรณาการห่วงโซ่ธุรกิจให้ครบวงจรครับ ท่านสร้างอาณาจักรจากต้นน้ำถึงปลายน้ำ ไม่ว่าจะเป็นกรณีศึกษานะครับ ฟาร์มไก่เห็นไหมครับ ไปยังโรงงานผลิตอาหารสัตว์ ไปยัง โรงงานแปรรูป ไปยังซูเปอร์มาร์เก็ต ไปยังธนาคาร ไปยังโลจิสติก นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เดินทางไปถึงประชาชนทั่วประเทศแล้วก็ ต่างชาติด้วย นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการบูรณาการห่วงโซ่ของธุรกิจได้ครบวงจร ที่มีคุณภาพด้วยนะครับ ต้องยอมรับเลยว่ามีคุณภาพ นะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นกลยุทธ์หลักของเจ้าสัว ซี พี ก็คือการบริหารคนที่เก่งครับ คือคนเก่งเนี่ยบางทีต้องยอมรับนะครับว่า เขาก็มีทางเลือก แล้วก็มีความคิดเป็นอิสระใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับ การบริหารคนเก่ง ให้ อยู่ กับองค์กรหน่วยงานนะ อยู่ทีมเดียวกันอย่างเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ต้องบริหารนะครับ ซึ่งเจ้าสัวธนินบอกว่าการสรรหาคนที่เก่งกว่าตนเองในแต่ละด้าน แล้วก็เปิดโอกาสในการพัฒนาอย่างเต็มที่ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญครับ เป็นกลยุทธ์หลักอีกอย่างหนึ่งของ ซี พี นะนั่นคือการส่งลูกหลานไปเรียนรู้ไปฝึกงานในทุกระดับอย่างนี้ก็คือคนใกล้ตัวนะ นอกจากนั้นก็ยังมีลูกน้องคนเก่งๆ ลูกน้องคนสนิท ในผู้บริหารทั้งระดับสูงระดับกลางระดับต้น ผมเชื่อว่านี่แหละ เมื่อบริหารคนเก่งให้อยู่ในหน่วยงานในองค์กรในทีมเดียวกันได้ มันก็จะเป็นความสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วก็ปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรมอยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่ว่ามาพูดกันถึงอนาคต สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว นะกลยุทธ์ข้อที่ห้าครับ ของเจ้าสัว ซี พี ก็คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่เรามักจะพูดกันว่า lifelong learning อันนี้แหละครับ ใช่เลย แม้ว่าตอนนี้ท่านจะอายุมากแล้วนะครับ เกิน แปดสิบ ปีไปแล้วนะ จริงๆแล้วไปพักผ่อนสบายๆนะครับ จะไปเที่ยวไหนก็ได้นะครับ แต่ เจ้าสัว ซี พี ยังคงอ่านหนังสือวันละหลายชั่วโมง แล้วก็ติดตามเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อจะปรับตัวเองอยู่เสมอ ยอดเยี่ยมไหมครับ สุดยอดนะฮะ และกลยุทธ์ข้อที่หกครับ พูดถึง สาม สมัย ยุคใหม่ ยุคกลาง ยุคเก่า เป็นยังไงครับ นั่นคือการวางผังองค์กรที่มีทั้งคนรุ่นใหม่ที่เข้าใจเทคโนโลยี คนรุ่นกลางที่มีประสบการณ์ และคนรุ่นเก่าที่มีภูมิปัญญาเพื่อถ่ายทอด และส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกัน อ่า ถ้าหกกลยุทธ์หลักนี่ก็โอ้โห นำไปใช้ได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ปรับให้เข้ากับวัฒนธรรมและองค์กรหน่วยงานของคุณผู้ชมเองนะครับ บันทึกไว้ไม่ให้ลืมเลยนะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนี่ก็ เรียกว่าจะดีใจอย่างมากขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับเป็นการเสริมกำลังใจหนุนใจกันนะครับ ผมมีกรณีศึกษานะครับเรื่องของ ซี พี อย่างเช่นการเข้าไปลงทุนในประเทศจีนที่ผมได้พูดไว้ตอนต้นรายการว่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สมัยที่จีนเปิดประเทศใหม่ๆช่วงแรกเลยนะครับ ซี พี เป็นบริษัทต่างชาติแห่งแรกครับ แห่งแรกนะครับในจีนนะ ซี พี ครับ ซึ่งก็ต้องถือว่าส่วนหนึ่งก็เป็นของคนไทย นะแห่งแรกที่ได้รับใบอนุญาตลงทุนในจีนหลังเปิดประเทศ มันยิ่งใหญ่ไหมครับเท่ไหมฮะ สุดยอดไหมครับ เริ่มจากการตั้งโรงงานผลิตอาหารสัตว์ในเซินเจิ้น ขยายไปสู่ฟาร์มสัตว์ร้านค้าธนาคาร และก็เทคโนโลยี นะฮะ ทุกแพลตฟอร์ม <laughs> สมัยนี้ต้องพูดถึงเรื่องแพลตฟอร์มนะ มี ซี พี อยู่ที่นั่นครับ และกลยุทธ์ที่เจ้าสัว ซี พี ใช้ก็คือเข้าไปก่อน first mover อย่างที่บอก ในขณะที่หลายๆบริษัทตอนนั้นก็ยังลังเลอยู่แต่ ซี พี เลือกที่จะเสี่ยงก่อน first mover ก่อน คือเข้าไปมีความเสี่ยงสูงแต่ถ้าประสบความสำเร็จก็จะเข้าไปครองพื้นที่มี empire ของตัวเองก่อนใคร แล้ว ซี พี ก็ทำได้ นะ เป็นการสร้างอานิสงส์ให้กับรายต่อๆมานะครับแล้วกลยุทธ์ที่ใช้ของเจ้าสัว ซี พี ก็คือสร้างพันธมิตรกับรัฐบาลจีนครับรู้จักให้ความเคารพในวัฒนธรรมท้องถิ่นและเข้าใจการทำงานกับภาครัฐซึ่งผมเชื่อเลยว่า ซี พี เนี่ย ทำได้ดีอย่างแน่นอนและยอดเยี่ยมด้วยนะครับ และกลยุทธ์ของการลงทุนระยะยาวครับมองการลงทุนแบบ สิบถึงสิบ ยี่สิบ นะฮะคือสิบปีเป็นต้นไปนะครับ สิบปีคือก่อนจะสิบปีมันต้องเริ่มเริ่มนับหนึ่งก่อนฮะหนึ่งปีไปจนถึงสิบปีสิบปีไปถึงยี่สิบปี โดยไม่หวังผลกำไรเร็ว อ่าไม่ใช่มารีบแบบโอ้โหจะตักตวงแบบตั้งราคาซะสูงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมคิดว่าอันนี้ผมขยายความนะครับว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีจำนวนที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นสำหรับผู้จะมาบริโภคในผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการของ ซี พี อย่างแน่นอน นะและท่านยังใช้กลยุทธ์สร้างความไว้ใจ เป็นยังไงครับสร้างความไว้ใจนี่นะครับ ความไว้ใจนี่เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะถ้าคนเราไว้ใจเนี่ยพูดอะไรจะทำมาให้ทำอะไรรองรับรับรองอะไรนี่ก็ได้หมดนะเพราะไว้ใจแล้วเน้นความซื่อสัตย์ซื่อตรงสร้างชื่อเสียงให้ ซี พี เป็น นักลงทุนระยะยาวที่จริงใจครับ นะฮะจริงใจนะฮะอืม พอ รู้ว่าคนคนนี้มีความซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมศีลธรรม แล้วพูดคำไหนคำนั้น พูดเป็นคำพูด โอ้โห ความไว้วางใจมันต้องแน่นอน แล้วเป็นนักลงทุนระยะยาวที่จริงใจด้วย มันก็วินวินสิ ไม่ว่าจีน จะเป็นยังไงก็แล้วแต่กติกงกติกาเข้มข้นยังไงก็แล้วแต่แต่ ซี พี ทลายกรอบนั้นได้เพราะ เป็นนักลงทุนระยะยาวที่จริงใจ ซื่อสัตย์ซื่อตรง โอ้การสร้างความไว้ใจเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าทำธุรกิจกับชาวจีนเนี่ยเริ่มต้นบนโต๊ะอาหารนะครับ เขาจะดูก่อนทานข้าวปลาอาหารกันแล้วเป็นยังไงมั่งโง่เฮงเป็นยังไงสายตาการ พูดจาเจรจาเป็นยังไง ล็อกแลกล็อกแลกหรือว่า พูดมาจากใจ ทำจริงมีหลักฐานปรากฏเห็นชัดอัธยาศัยใจคอพูดคุยกันได้ อาจจะมีคำถามที่ทดสอบ นะสภาพอารมณ์ก็ได้ นะเห็นแก่ผลประโยชน์หรือเปล่าไอ้ที่มาเนี่ยมันอยู่ที่การคุยกันบนโต๊ะอาหารด้วยนะครับ อ่ะ โบราณครูอาจารย์ปราชญ์ท่านว่าเช่นนั้นนะครับผมนำมาเล่าต่อให้ฟัง ผลลัพธ์ที่ เจ้าสัว ซี พี ทำเช่นนั้นนะครับทำให้ ซี พี กลายเป็นบริษัทต่างชาติ ที่ได้รับความไว้วางใจสูงสุดจากรัฐบาลจีนครับ สูงสุดเลยนะครับ สุดยอดไหมครับ โอ้โห สร้างรายได้มหาศาลครับ ซี พี นะครับแล้วก็เป็นบันได ให้ขยายสู่ธุรกิจใหม่ในจีนไม่ว่าจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น พูดเรื่องนี้แล้วก็ สิ่งที่ ผมสังเกตเห็นได้และเชื่อว่าทุกคนเห็นได้ไม่ได้มาโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรนะครับผมเล่าเรื่องจริงให้ฟังในท้องถิ่น ชุมชนละแวกบ้านที่อยู่ ว่าบางทีเนี่ยในซอยบ้านเนี่ย แถวซอยบ้านที่ผมพักอาศัยเนี่ยก็เดิมเนี่ยจะเป็นสวน นะฮะ อยู่แถวฝั่งธนก็เป็นสวนสมัยก่อนเป็นสวนใช่ไหมครับ ก็ยังมีต้นหมากรากไม้เยอะยังมีส่วนที่เป็นมุมซึ่งมืด อพอพระอาทิตย์ตกดินแล้วจะมืดเปลี่ยวก็มี แล้วก็เคยเกิดเหตุ วิ่งราว พอเราได้ข่าวมานะจากคนในชุมชนก็เล่ากันมา แล้วอยู่มาวันหนึ่งครับ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็มาเปิด สาขา ในจุดแถวนั้นบริเวณประมาณ กลางกลางซอย สว่างไฟสว่างกระจ่างใจมนนะครับ มีพื้นที่จอดรถไฟ นะผู้คนที่จะเข้าเข้าออกออกซื้อขายมีร้านค้าพวกจะมีขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะแล้วก็บางทีมีปิ้งย่างอะไรก็มาอาศัยไฟของที่บริเวณหน้าร้าน ซี พี นี่ด้วยนะครับเขาก็มีพื้นที่ให้นะครับผมเป็นเรื่องข้อตกลงนะอาจจะเป็นการเปิดบริการให้ เรียกว่าให้พื้นที่ฟรีในการที่จะเป็นสร้างความเป็นชุมชนครับแล้วมันไม่เปลี่ยว มันมีคนอยู่ตลอดความปลอดภัยมันก็เพิ่มมากขึ้น อันนี้โดยส่วนตัวนะครับ อะไรที่มันมืดๆอยู่เนี่ยถ้าเซเว่นอีเลฟเว่นไปเปิด บอกแล้วว่าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไฟต้องมีที่จอดรถต้องมา มันเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับชุมชนไปด้วยนะฮะ อันนี้ก็ คนทำดีเราก็ต้องชื่นชมนะครับ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับในค่ายอื่นๆถ้าท่านทำดีแล้วส่งข้อมูลมาได้ที่บันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel เม้นเอาไว้ด้านล่าง นะฮะของช่อง YouTube ที่เรากำลังเจอกันนี่นะครับเราพบกันเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีงามครับเราไม่ต้องเชียร์ใครอะไรเป็น เรียกว่าตรงนั้นนะฮะผม ไม่ได้รับเงินรับทองตรงนั้นมานะครับ แต่เราเอาความจริงมาพูดเพื่อเสริมกำลังใจ ของคนดีคนที่ทำดีครับ เพื่อลูกหลานและสังคมไทยของเราจะได้อยู่กันแบบมีความสุขมีสันติสุขทำมาค้าขายกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ สังคมมันก็บอบช้ำอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็มาช่วยสนับสนุนส่งเสริมคนที่ทำดีเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นไอดอลเป็นต้นแบบในทางที่ดี ที่จะได้เสริมกำลังกันไปในทางธุรกิจนั้นจะมีการแข่งขันประชาสัมพันธ์โฆษณาอะไรอย่างไรกันถ้ากรณีเป็นคู่แข่งทางทางการค้ากันนะเขาก็ทำกันไปนะครับแย่ง market share กันใช่ไหมครับเรื่องของกลุ่มผู้บริโภค อันนั้นมันเป็นอีก part หนึ่งไม่เกี่ยวกับเราตรงนี้เราตรงนี้คือทำสื่อเพื่อ นำเรื่องดีมาเป็นต้นแบบแล้วไปประยุกต์ใช้กันเอง นั่นคือเป้าหมายที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้นเป็นทักษะชีวิตด้วยติดอาวุธทางปัญญาด้วยหลายๆอย่างนะครับ โอเค นะ ซี พี ก็ไปขยายธุรกิจใหม่ในจีนไม่ว่าจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น โทรคมนาคมเรารู้จัก True T R U E True เดี๋ยวนี้เขาก็เอาคำนี้มาเล่นกัน เล่นกันมานานพอสมควรแล้วผมมาเล่านะไม่รู้เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้อยู่นะจริงๆนี่เป็นความจริงที่แท้ True คือแท้จริงอะ True แปลว่าจริงใช่ไหมครับ อืมแต่ที่จะพูดนี่เป็นความจริง นี่เป็น นี่เป็นสิ่งนี่เป็นข้อมูลที่แท้จริงก็อาจจะไม่บอกว่านี่เป็นข้อมูลที่แท้ true <laughs> แท้จริงนั่นแหละ ก็ตรงกับ True พอดีนะฮะ และ ซี พี ก็ยังไปขยายธุรกิจทางด้านการเงินที่จีนด้วย เป็นไงครับ มีคำคมของเจ้าสัวธนินบอกว่าอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ อย่ากลัวที่จะคิดต่าง และอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงครับ ลองฟังซ้ำนะฮะ วนฟังซ้ำก็ได้ครับ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ อย่ากลัวที่จะคิดต่าง และอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลง เจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์นะครับ มาดูอีกมุมหนึ่งครับ เราจะนำเสนอแต่เฉพาะด้านที่ประสบความสำเร็จแล้วหลายคนก็บอกว่าโอ้โหไอเรานี่ก็ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่ ยังตั้งไข่อยู่เลย แล้วคุณโด่งคุณจะให้ไปประสบความสำเร็จอย่างเจ้าสัวท่านได้ยังไง คุณก็เอาเคสอะไรมานะ ก็ต้องให้ think big ไงครับ คิดใหญ่ไว้ก่อน แต่ในด้านที่ล้มเหลว ด้านที่ผิดพลาด ก็มี ไม่ใช่ไม่มีคนเรา ซึ่งเจ้าสัวธนินท์ท่านก็ยอมรับ เวลาท่านไปให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆ นานาเนี่ยกับสื่อนะ ผมก็เห็นท่านก็พูดถึงเรื่องนี้นะฮะ เพียงแต่ว่าเราจะนำมาเป็นบทเรียนถอดบทเรียน lesson learn นะครับ เมื่อเราถอดบทเรียนเสร็จแล้วเราก็จะได้ นำไปใช้ได้อย่างเรียกว่าถูกต้องถูกทาง แล้วก็ไม่ต้องไปเสี่ยงกับสิ่งที่ท่านเคยเสี่ยงมา ท่านก็เป็นหน่วยกล้าตายไปลองเสี่ยงมาแล้ว ผู้นำระดับโลกระดับโลกทุกคนนะครับ ก็ล้วนพบกับจุดตกต่ำนะ แล้วก็พบกับอุปสรรคอยู่เสมอนะ เจ้าสัวธนินก็เช่นเดียวกันนะครับ ท่านก็มีประสบการณ์ตรงเหล่านี้นะและเป็นอย่างไรบ้างครับ ท่านก็ฟื้นคืนกลับมาได้ นี่ตรงนี้มากกว่าคือสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ด้วยอะไรครับ หลักคิดเฉพาะตัวที่ทรงพลัง จากกรณีศึกษาเช่นความล้มเหลวของโครงการ telecom ในจีน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ ซี พี เนี่ยเคยร่วมทุนกับบริษัทจีนในโครงการโทรคมนาคม China Telecom ในยุคแรกๆนะครับ ก็หวังจะขยายธุรกิจเกษตรอาหารเข้าสู่โทรคมนาคมนะครับ ซี พี ได้สิทธิ์เปิดให้บริการมือถือในเมืองใหญ่หลายแห่งทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้กวางโจวนะครับ และแต่ว่าติดด้วย ขัดกับกฎระเบียบและแนวนโยบายของจีน รัฐบาลจีนนะครับ รัฐบาลจีนนะเปลี่ยนนโยบายกลางทางนะโดยปรับให้การสื่อสารต้องอยู่ในมือของรัฐเท่านั้นทำให้ ซี พี ต้องถอนตัวออกจากกิจการนี้แล้วก็สูญเงินจำนวนมาก ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าบทเรียนจากความผิดพลาดนี้หนึ่งก็คือเจ้าสัว ซี พี ได้ประเมินความเสี่ยงด้านนโยบายรัฐบาลต่ำเกินไป นะสอง เข้าไปลงทุนในธุรกิจที่อยู่นอกความถนัดหลักของ ซี พี นะนั่นก็คือช่วงนั้นก็คือโทรคมนาคมนะครับยังใหม่เกินไปสำหรับ ซี พี ณเวลานั้นปีนั้นนะครับสามคือไม่มีสิทธิ์ขาดในการควบคุมการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ในกิจการร่วมทุนนี้ แน่นอนครับเรามองภาพออกนะ มาถึงปัจจุบันนี้เราก็เข้าใจมากขึ้นนะครับ แต่วิธีการฟื้นตัวและแนวทางที่ท่านเจ้าสัวธนินใช้นั้นเนี่ย มีเรื่องที่น่าศึกษาครับ นั่นก็คือหนึ่ง ไม่ยึดติดกับความล้มเหลวครับ เสียก็เสียไปนะครับ เจ้าสัวธนินถือว่าเป็นค่าเรียนค่าฝึกงานนะถ้าไม่เจ็บเราก็ไม่ฉลาด ท่านกล่าวไว้เช่นนั้น เจ้าสัวธนินไม่ได้โทษใครนะครับ ไม่ได้เสียเวลาอยู่กับอดีต แต่ใช้ประสบการณ์นั้นมาวิเคราะห์ตัวเอง และไม่ทำผิดซ้ำ โอเค สองคือกลับสู่จุดแข็งครับ back to core competency <laughs> เสียงก็เหมือนกันนะ กลับเข้าสู่แกนหลักของความถนัดของตัวเอง เป็นความเชี่ยวชาญความเป็น competency ของตัวเอง เป็น core competency ของ ซี พี back นั่นคือหลังจาก พลาดในธุรกิจเทเลคอมที่จีนเนี่ยนะครับ เจ้าสัวธนินก็หันกลับมาโฟกัสธุรกิจที่ถนัด ไม่ว่าจะเป็นเกษตรและอาหาร ซี พี เอฟ นะครับ ค้าปลีก เซเว่น อีเลฟเว่น ธุรกิจการเงิน ธนาคาร ซี พี จี เห็นไหมฮะ แล้วก็ค่อยๆ ปรับกลยุทธ์ให้แข็งแกร่งก่อนกลับไปลงทุนในเทคโนโลยีในช่วงหลัง ไม่ว่าจะเป็น True Corporation ในประเทศไทยอย่างนี้นะฮะ ทุกวันนี้เราก็ ใช้ของ True กันเยอะนะ มีค่ายอื่นๆด้วยนะ ขอประทานโทษนะครับ ทุกค่ายนั่นแหละ นะ ก็สลับสับเปลี่ยนกัน บางคนก็ใช้ทุกค่ายเลยเหมือนกันนะฮะ ผมก็มีทุกค่ายเหมือนกันนะฮะ อาจารย์ลักษณ์ก็มีทุกค่ายเหมือนกันนะครับ เราก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้เดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรที่มีโปรโมชั่นดีกว่า อะไรอย่างนี้นะฮะ ในฐานะผู้บริโภคนะครับ ท่านต้องเข้าใจนะครับ เราก็ต้องเลือกในสิ่งที่ทำไมครับ เราจะได้รับการดูแลหรือการบริการที่ ค่าใช้จ่ายไม่สูงรับได้นะฮะ ประสิทธิภาพ ของการที่เราจะใช้สินค้าผลิตภัณฑ์นั้นเครือข่ายนั้นสัญญาณโทรคมนาคมโทรคมนาคมนั้นแบบว่าตอบสนองต่อความต้องการของเราในพื้นที่ใดๆที่อยู่บนโลกใบนี้อย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวนี้ ขยายความนะครับ และหลักการที่สามข้อคิดที่สามคือสร้างเครือข่ายพันธมิตรครับ strategic partnerships นะครับ นั่นคือเจ้าสัว ซี พี เปลี่ยนบทบาทจากการลงทุนที่ล้มเหลวในจีนมาเป็นการเลือก partner ที่ใช่ ในโครงการถัดไป คู่หูกันนะฮะ เช่นเป็น partner กันนะฮะ ความร่วมมือกับญี่ปุ่นนะฮะ ความร่วมมือกับอังกฤษนะ อย่าง Tesco อย่างนี้นะฮะ หรือความร่วมมือกับ หัวเว่ย อาลีบาบาในการพัฒนาเทคโนโลยี โอเคไหมครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ตรงของท่านแล้วท่านก็พยายามหาวิธีการที่จะ เปิดช่องทางอื่นๆที่เป็นช่องทางที่ดีกว่านะฮะ ประเด็นต่อมาคือท่านเน้นการลงทุนระยะยาวและใช้กลยุทธ์แบบเข้าใจวัฒนธรรมหลังจากที่ล้มเหลวมาแล้วนะครับเจ้าสัวธนินก็ปรับวิธีทำงานกับจีนด้วยแนวทางเคารพกฎเกณฑ์ของประเทศนั้น ไม่เน้นกำไรเร็วแต่เน้นสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวและไว้วางใจครับ เห็นไหมครับจุดนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ โดยเฉพาะคำว่าเข้าใจวัฒนธรรมเห็นไหมครับ แม้แต่เจ้าสัวธนินเนี่ย ท่านก็ถือว่า ส่วนหนึ่งของท่านเนี่ย เป็นจีนน่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งของท่านก็เป็นไทยอ่ะ ท่านยังต้องเข้ากฎ เข้าใจวัฒนธรรมและกฎเกณฑ์กฎเกมด้วยนะนอกจากกฎเกณฑ์แล้วกฎเกม ของประเทศนั้นๆ ทุกอย่างเป็นเกมครับ ภาครัฐเขาก็ต้องดูว่า อะไรที่มันกำลังจะไม่เข้ากับวัฒนธรรมของเขา อะไรที่มามุ่งเน้นแต่กำไรเร็วกอบโกย ไม่ใช่แล้ว นะภาครัฐเขาก็ มีสิทธิ์ที่ เขาจะฟึบเลยนะฮะ เป็นบทเรียนที่ผมว่าสำคัญมากสำหรับเจ้าสัวธนินเนาะ หรือว่า คงจะเป็นบทเรียนที่แจ็คหม่าเองแห่งอาลีบาบานะครับก็คงจะได้เข้าใจอย่างถ่องแท้และซาบซึ้งในจิตใจแล้วนะครับ วัฒนธรรม นะของแต่ประเทศจะมีของตัวเอง ของไทยเป็นยังไงครับ นี่ทิ้งคำถามไว้เฉยๆนะผมไม่ต้อง พูดถึงคำตอบนะครับ มาถึงเรื่องราวของการที่จะสรุปบทเรียนในวันนี้ครั้งนี้นะครับว่าในเชิงกลยุทธ์นั้นต้องยอมรับว่าเจ้าสัวธนินนั้น ท่าน กล้า ในด้านกลยุทธ์เนี่ยท่านรุกเร็วในสิ่ง สิ่งที่เรียกว่า เดิมทีเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่ถนัด และมีความชำนาญนะแต่การที่ล้มเหลวเนี่ยทำให้พบเลยนะครับว่าการรุกเร็วในสิ่งที่ไม่ถนัดเนี่ยบางที มันก็เจ๊งได้แต่หลังจากที่ล้มเหลวแล้วท่านถอยเพื่อปรับยึดจุดแข็งของท่านกลับมา back to core competency กลับมาในส่วนที่ตัวเองมีความชำนาญ ความเสี่ยง นะฮะ จากความล้มเหลวนี้ได้พบว่าการประเมินที่ต่ำ นะก่อนจะเข้าไปเนี่ย อาจจะประเมินยังไม่ลึกซึ้งนัก แต่หลังจากล้มเหลวแล้วท่านมาวิเคราะห์รอบด้านมากขึ้น คนเราก็มักจะเป็นอย่างนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นบางทีคนเราก็ไม่ได้ชนะซะตลอดกาลนะครับ เรื่องของการบริหารล่ะประเด็นจากที่ล้มเหลวมานี่คือการเข้าไปร่วมทุนโดยไม่ควบคุมเนี่ย หลังความล้มเหลวที่ผ่านมาที่จีนนั้นทำให้ ซี พี นั้นเลือก partner ที่เหมาะสมครับ มันมาจากประเด็นที่การเข้าไปร่วมทุนโดย ไม่สามารถจะควบคุมการบริหารจัดการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่นั่นเอง ประเด็นเรื่องการฟื้นตัวนะครับท่านเจ้าสัวไม่ได้โทษใครนะครับแต่หลังจากที่ล้มเหลวไปแล้วเนี่ยท่านใช้บทเรียนเหล่านั้นเนี่ยมาเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับธุรกิจของ ซี พี คำกล่าวของเจ้าสัวธนินนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าอย่ากลัวการล้มเหลวครับเพราะคนที่ไม่เคยล้มย่อมไม่มีวันยิ่งใหญ่ นะฮะ เป็นไงครับ วันนี้เต็มๆนะ สุดๆนะ ผมว่าได้อะไรที่แบบว่า มันเป็นประโยชน์มาก อย่าฟังครั้งเดียวอย่าชมครั้งเดียวครับ บันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel ในวันนี้นะ ท่านต้องฟังต้องชม ทบทวนหลายๆครั้งในสิ่งที่ ผมได้สรุปบทเรียนต่างๆแล้วทั้งในทางบวกที่ประสบความสำเร็จและในเชิงลบแม้ล้มเหลวแต่ก็ยังมีประโยชน์ให้เราได้ถอดบทเรียนกันแล้วก็ นำมาปรับใช้กับตัวเราและธุรกิจของเราของคุณผู้ชมนั่นแหละ นะ วันนี้ก็ความดีประการใดก็แล้วแต่นะครับก็ขอยกให้กับ เจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์นะเพราะว่าผมได้นำเคสของท่านเนี่ย มาศึกษาเรียนรู้นำมาเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนคนไทย แล้วก็ผู้ที่สนับสนุนผู้ที่เปิดชมทุกท่านนะครับและผู้ที่จะคลิกไลค์คลิกแชร์หรือคลิก Subscribe ให้กับช่องของเรานะครับบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel จะขอบพระคุณอย่างมากๆเลยนะครับผมรองศาสตราจารย์ดรณัฐนันท์ ศิริเจริญหรือดรโด่งขอบคุณมากๆแล้วครั้งหน้าเราพบกันใหม่ในเรื่องราวดีๆเด็ดๆแน่นอน อยากให้ท่านได้แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างนะของช่องเราด้วยนะครับผมจะได้กลับไปอ่านแล้วมีอะไรที่จะได้ไปแลกเปลี่ยนไปตอบนะฮะ ไปชี้แจงกันในครั้งต่อๆไปของเราวันนี้กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ